สวัสดีบรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้ครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน บรรยากาศดีดีครับ มื้อนี้พี่หมู่อยู่สวนคือเก่านะครับ ไฮ่อ้อยไฮ่มัน มันนี่หมายถึงว่ามันญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นมันญี่ปุ่นมันก็จะบ่อยากงามจักหน่อย เพราะว่ามันเป็นหยังวะติ มันเป็นยามหนาวครับ มันเป็นยามแล้งนะครับเนี่ย ดินแห้งๆ ได้ใส่น้ำ ไอ้น้ำหยดเอาครับ มื้อนี้พี่หมู่สิมาใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยทางสายน้ำหยด ไปเบิ่งก่อนนะ ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ พี่หมู่ใส่ปุ๋ยอันนี้ครับนี่ ปุ๋ยเอิ้นว่าปุ๋ยเขียวบ่ฮึ ผสมกับน้ำครับ ตวงก็เขาเจ้าสิบอกอยู่นี่ครับ สิมีฉลากอยู่ข้างนี่อยู่ วิธีการผสมจังได เทลงไปก็ละลายเลยแหละครับนี่ คนจักหน่อย ปุ๋ยน้ำครับ เมื่อปุ๋ยละลายแล้วครับ แล้วพี่หมู่ก็สิมาใส่ เทใส่นี่เนาะ นี่ครับ เทใส่นี่แหละ เดี๋ยวพี่หมู่บ่มีขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเทจับเอาครับ พี่หมู่ใส่ปุ๋ยเต็มนี่แล้วครับนี่ บัดที่นี่อันนี้ก็ถังฉีดยาธรรมดานี่นะครับ พี่หมู่ต่อแบบใดวะติ เนี่ย เปิดเลยก่อน โอเคครับ เปิดแล้ว พี่หมู่ใส่มานี่ครับนี่ แกะหัวมันออกเนาะ นี่ครับ แกะหัวตัวนี้ออก เอาครับ ต่อกับสายน้ำหยดเลย เนี่ย ถอดออกจากนี้ครับนี่ เสียบเข้านี่เลย แล้วก็เอายางพันไว้นะครับ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ก็สิหยดไป ความเหมาะสมแล้วแต่ผู้ใดสิใส่หน่อยใส่หลายครับ อ่ะ พี่หมู่ก็สิปล่อยไปจังซี่ล่ะ เบิ่งน้ำลดลงฮอดปริมาณก็โอเคพอ แล้วก็ใส่สายใหม่ไปเรื่อยๆครับ ประมาณนี้นะครับนี่